ไม่ก็ไม่มีพี่ถามหาให้ผมก็คือเขาเฉพาะไฟใช่ไหมไอ้ตัวโครงพวกนี้เราต้องทำเอง
มันมีแบบ ใช่ครับคือมันจะมาโครงสมมติ9ช่องเนี่ยมันก็จะมาโครง9ช่อง
อ่า
เพื่อถึงที่ก็เอาไปเอาส่ง
ก็คือนี่แหละแล้วเราก็ทำไปเยอะ
ใช่ ใช่ใช่ จริงๆมันมีขาพวกมันเป็นพวกถุงป้ามันเป็นสลิงมันมีก็ยึดสลิงได้
แขวนก็ยังไงได้
ใช่ คือไม่ได้หนัก แล้วก็มีอันหนึ่งผมคือตัดแล้วเป็น
เพราะว่าเนี่ยก็ดูเรื่อง ไฟเรื่องอะไรพวกนี้อยากดูด้วยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
อันนี้ชุดหนึ่ง900 วัตต์ผมก็วางแบบเหลือเฟือเลย แต่จริงๆมันต้องการด้านข้างด้วย ผมว่ามันแค่ความวุ่นวายครับตรงนี้มันก็วุ่นของมันเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ข้างนอกก็วุ่นกับเรื่องหนึ่งข้างนอกมีเปียกมีแฉะ
เราเชื่อค่ะ
อ่า
ไม่แน่ว่าโปรแกรมนี้นะ
เปิดได้เปิด อันนี้จะเป็นเหมือนซอฟต์แวร์ที่แบบเอาไว้ คุยต่อ เนี่ยมันจะคือมัน
อืม
login แบบคนอื่น ก็เข้าไปไม่ได้บางทีลูกน้องเราไม่ให้เข้าเราก็ดูแลคนเดียวก็ได้
ครับ
เนี่ยมันก็ถึงก็ให้เลือก ลองเลือกดูเลือกยี่ห้อ
อ่า
เอาภายในภายนอกก่อน
อันนี้เป็นอะไร
อันนี้มันจะมีภายในภายนอกมันมีพวกที่เป็นฟิล์มกรองแสงบ้าง
ภายในภายนอก
อืมอืม
บางอันนะเราลองเลือกเป็นภายนอกก็
อย่างของพี่ทำฟิล์มอ่ะ
เป็นเลย
มันจะมี คือของพี่ขายส่งอ่ะแต่ละเจ้าก็ไปตั้งราคากันเองถูกไหม
ส่วนใหญ่เพราะว่าก็ส่วนใหญ่มีอะไร
มันจะไม่เหมือนอืมอืม
เก่งไหมติด อันนี้สีนะสีนะ
คือบางทีมันวางแล้วให้เรา
อ่า โอเค
เช็คว่าตรงกันไหมรุ่น
อืมอืม
อันนี้คือ pattern ทัน
อ่า
อันนี้คือเรียงบนฟิล์มให้ไว้
บนฟิล์มให้
อ่า
หรือว่าเราจะให้มันเรียงให้ใหม่ก็ได้คือมันจะมีฟังก์ชันที่ nesting ก็คือมันจะเรียงให้ไปเรื่อยๆจนมันประหยัดที่สุด
อ๋อ
คือถ้าอย่างเงี้ย
คือยาวๆ
โอเค
พี่แจ๊
นี่คือ
โอเค
ครู้เลยว่าใช้ฟิล์มไปเท่าไหร่เหลือ
15 เมตร
โอเคโอเค
เท่าไหร่อะไรเงี้ย
แต่ว่าสุดท้ายเวลาตัดจริงๆก็ไปดูว่าระยะห่างที่เราจะใช้เป็นแต่ละชิ้นเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องขยับเราสั่งได้เพราะเครื่องตัดบางเครื่องมือตัดละเอียดแบบยิบได้บางเครื่องก็ต้อง
อ่ะ get ละ get ละ อืม
ห่างนิดนึง
อืมอืม
อย่างเงี้ยใช้ฟิล์มกี่เมตรเราก็เห็นเลยเหลือมีฟิล์มเหลือ
อืม
อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้คือตัดเต็มคัน
อืม
แต่ว่าบางที่อย่างที่ผมเนี่ยผมจะไม่ตัดเต็มคันผมจะฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าหลังอย่างเงี้ยจะไม่ตัดเพราะมันจะให้ใช้การจัดรัดมันแล้วมันจะสวยแล้วพับขอบได้ พอพับขอบระยะยาวเวลาที่ไปใช้เนี่ยคือกับกลุ่มที่ติดพอดีอ่ะ ก็วิ่งออกไปใช้โดนฝุ่นโดนน้ำโดนฝุ่นมันก็ดำขอบ
เออ
รถสีอ่อนขอบดำมาเป็นแบบเหมือนงูดินสอวาด
เออมันต้อง
ลูกค้าก็ไม่เป็นรถอะไรครับเดี๋ยวเผื่อจะเอาสักชิ้นหนึ่งไว้ตั้งเล่นติดอยู่
เหมือนเอารถที่ร้าน รถเฮีย
อะไรนะ
รถใช้รถอะไรคะใช้รถอะไร
รถที่
ผมอะเหรอ
ใช่จะได้เอาตัดไป
ใช่ รุ่นไหนเดี๋ยวตัดสักชิ้นหนึ่งไป
ลองดูก็ได้
คันนี้ใช่ไหม
ครับ
คอร์ส
โตโยต้า
คอสยาริสหรือว่าโคโรล่า
ยาริส
ตัวไอโคโรล่าคอร์ส
โคโรล่าคอส
อ๋อให้ไปลอง
ลอง ใช่ค่ะ
แล้วชิ้นหนึ่งแบบไฟลูกไฟหน้าอะไรเงี้ยตามดู
อ่ะ
ไอ้นี่เป็นทีมใส่ใช่ไหม
ใสครับ
เอาไอ้ตรงนี้
โคโรล่าคอส
ลอ งดู
โคโรล่าคอส ป
เฉพาะภายในจีริงมัน
ตัดภายใน
ปัจจุบันปะ
ไม่ถึงเมตรเลยนะคะ
ไม่
เดี๋ยว
ปี
22
น่าจะเป็นภายนอก
22
น่าจะออก22ถึง25โอเค
จะตัดเป็นตัวอะไรภายในภายนอกไม่ใช่ภายในนะ
ภายในค่ะ
ภายนอก
ดูมีไฟหน้าเปล่าไฟหน้าก็ได้
เลยภายหน้าภายหน้า
ไฟหน้าก็ได้
ภายหน้าใช้เท่าไหร่
เนี่ย หนึ่งสักครู่
ด้านนี้ใช้
33 76
76 ด้านนี้ใช้33ยังไม่ได้พิมพ์
33
แล้วมันไม่ใช่แค่นี้มันเราสามารถปรับได้อยากขยายนิดนึงเล็กหน่อยนึง เราสั่งหมดแบบมันปรับได้ ช่างบางคนบอกว่าชอบตัด
มันได้ 39
ชอบให้ตัดเล็กกว่าแล้วไปดึงยืดเอา
ได้อยู่
ชอบบางคนบอกว่า
อ๋อ
หัวตั้ง
ชอบใหญ่แล้วพับ
เออ
อยู่ที่เราแหละเราต้องเป็นกำหนดเขา
อ่าแนวตั้งก็ได้
ว่าลูกค้าเราอยากให้เรียบแค่ไหน
อ๋อก็ดึงเป็นชิ้นๆแล้วก็มาวาง
ใช่ครับ บางทีภายในเนี้ยให้ลูกค้าเลือกเลยพี่เอาชิ้นไหนพี่ไม่เอาชิ้นไหน
อืม
ผมก็ทำตีราคาไป
อืมอืม
เพราะว่าไองานภายในคือการบริหารเอาเศษเลยจากภายนอก
อืม อืมอืมใช่ใช่
ขยะกลับเข้าไป
ถ้าชิ้นเล็กเราก็สามารถ
ชิ้นเล็กๆก็เป็นเอา
หรือว่าถ้าเราอยากจะออนไลน์เราซื้อฟิล์มกลุ่มราคาถูก 6,000 กว่าบาท
ม้วนเปียโนแบ็คอะไรพวกนี้เนาะ
6,000 7,000ม้วนหนึ่ง ซื้อไปเท่าไหร่ 6,000 กว่าบาทเราไปติดเป็นเสร็จรวม50รวมกันได้น่าจะได้มา 6-7 หมื่น
อ่ะ
ได้
ใช้เท่าไหร่นะ30ด้วยนะ
ให้ผมยืนดูให้จบ
ดูได้เลยค่ะเพราะว่า
ไม่ถึงแล้วนี่
ถ้า
ไม่ถึงแล้วใช้19
ตอนนี้ใช้19เอง แล้วก็
แนวนี้ 19
ลึกมา 80ลึกมา80
ถึงเปล่า
ผมข้างนี้นะเอาไปข้างเดียวเพราะว่าติดตาเดียว
ไอ้ตัวนี้ของคุณต้นคือตัวนี้
ไม่อยู่แล้วเพราะถ้าไม่ลอก
ตัดออก
ปล่อยอย่างนี้
ไฟ
มันจะเป็นอย่างนี้
ไป
จะได้บอก
เอาเดี๋ยวไม่ได้
อ๋อ
แล้วเวลาตัดฟิล์มใสมันไม่เหมือนฟิล์มสีไงพอมันเป็นรอนเวลาไปติดมันก็จะเห็นรอน
ไม่แบ่ง สองอันต่อกันนะ แล้วยาวเท่าไหร่
สุดท้ายมันอาจจะหายฟิล์มผมส่วนใหญ่หายหมดแต่ลูกค้าแบบทำไมตอน
ก็เดี๋ยวนะ LD เหรอ ใช้
หมายถึงทำเสร็จใช่ไหม
ส่งแล้ว ใช่มันไม่สวยตอน
ปกติก็จริงๆเราส่งก็ต้องเขาลูกค้าก็ต้องทิ้งอยู่ประมาณ6-7
81
วัน อืม
ของผมก็คือถ้าส่งผมเสร็จผมก็จะนัดเขาว่า10
อันนู้นมันเล็กนะ
วันที่ต้องกลับมา
ได้
อืม
คือผมจะเช็ค defect เช็คดูที่ว่าผมมีชิ้นไหนผมต้องแก้ไหม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คือทุก6 เดือน
อืม
ถ้าพี่ไม่กลับมา10 วันแล้วพี่ไม่กลับมา6 เดือน
38ใช่ไหม
เลยพ้นสองรอบไปนี่คือเท่ากับพี่ไม่เอาประกันเลย
หน้ากว้าง 38
ไม่ให้ดูแล
ได้ไหม
แต่พวกเราติดฟิล์มเนี้ยอย่างพวกโดนสะเก็ดของเกล็ดมันเข้าไหม
เข้าครับแต่อาจจะไม่
อ๋อ
คืออยู่ที่ความแรงเราตอบไม่ได้
ก็อาจจะมีรอยบ้างถ้าโดนแรง
อาจจะกลับมา 3-4 เดือนกลับมาอาจจะเห็นมีรูเป็นรูแต่อาจจะไม่ถึงรถ
ๆอืม
อันนั้นอาจจะต้องถามว่าพี่จะเปลี่ยนเองไหม
เออ
งั้นเดี๋ยวให้เยอะผมให้เปลี่ยนก็ได้เพราะบานหนึ่งก็ กระโปรงหน้า 9,000
อืม
10,000
แต่อย่างนี้ถ้าสมมติว่าตัดทั้งคันพี่ก็เปิดไฟล์ปุ๊บก็สั่งเลยปุ๊บมันก็ตัดเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมัน
อ๋อแต่อันนี้กรณีที่เราตัดเป็นชิ้น
ทีนี้เราเลือกชิ้นแต่นี้ถ้างานจริงปกติมันก็ทั้งคัน
แล้ว
เข้าไปใน
อันนี้น้องเขาเลื่อนทำอะไรครับเลื่อนหาเลย
ที่มัน พับอยู่ม้วนอยู่ไม่สวยดูตรงม้วนที่
เป็นรอย
อ๋อ
มันตรงส่วนที่มัน
ที่มันช็อต
หาที่เรียบๆผมไม่ผมสงสัยว่าเออนี่คือเลื่อนลงนี่คือหาเลย
สแกนดูนิดหนึ่ง จริงๆเวลาไฟล์มาทั้งคันอ่ะถ้าจะให้ปลอดภัยอ่ะเราก็ตัดทีละ5
อืม
เมตร แล้วก็เรียง5
หมายถึง
เมตร5 เมตร5 เมตรเป็นกลุ่ม
อ๋อ
ว่าเพราะเวลาเราตัดยาวๆเนี่ยเครื่องตัดบางตัวมันก็ มี อยู่ๆหยุด อยู่อะไรเงี้ยเราไม่รู้ปัจจัยบางทีไฟบ้าง
อืม
UPS เราไม่มีบางไฟกระตุกไฟกระชากอยู่ๆก็หยุด
แต่พี่ต้องมีสำรองไฟนะนี่ไอตัวนี้ไม่มีไม่
การ UPS
เอา
ได้
เนี่ยควรต้องมี
ชิ้นเดียวก่อนก็ได้
ไฟตกไฟกระชาก power shot
ที่ผมไม่ได้ใส่
อ๋อ
ผมใช้วิธีนี่แหละ 5 เมตร5
แล้วอันนี้มันหลุด
เมตร5 เมตร
แต่ทีละชิ้นเลย
เอาทีละชิ้นด้วย
ที่ผมไปติดตั้งตามนั้นต่างๆที่ผมส่งวิดีโอให้พี่ดู ก็ตามนั้นเลยพี่
อืม
ที่อยากรู้ว่าผมไปติดตั้งไงก็ดูตามนั้นแหละพี่ ถ่ายทุกขั้นตอน
มันชิ้นละเท่าไหร่ ต่อชิ้นอะ อย่างนี้
80 เซน
80
ความยาว80
อันนี้คือชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวก่อนสิ
ตัวนี้เท่าไหร่
19เอ้ยเดี๋ยวนะ หน้ากว้าง19ใช่
19 80ฟิล์มตัวนี้ตัดไม่ได้
มันไม่ถึง80นะ
นี่เครื่องเนี่ยมันจะตั้งแค่ความเร็วกับแรงกด แค่นั้นเองก็คือเราตั้งปุ๊บเราก็ไม่ต้องตั้งละก็สั่งอย่างเดียวต่อไปก็คือเปิดปุ๊บใช้งานเลย
อืม
ใช่นอกจากว่าเราเปลี่ยนฟิล์มหนาบางเราก็มา
ต้องตั้งแรงกดไหม
เพราะว่าฟิล์มแต่ละชนิดบางบางไม่เท่ากันบาง
ถ้าอย่างนี้ฟิล์มแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะบอกนะว่าเราต้องตั้งเครื่องยังไง
ยกแผนก พวกที่ตัดแล้ว สะดวกเราก็จะเป็น อย่างเงี้ย กระจกชิ้นนี้ชิ้น พวกนี้อย่างเงี้ยตัดไม่ทัน ไวอย่างเงี้ยให้เด็กแบบเด็กติดฟิล์มตัดได้ง่าย
อืม
ภายในอย่างเงี้ย
อืม
ผมให้เด็กผู้หญิงนั่งหัดติดแค่ได้ สองรอบไม่ได้
อืม
ถึงพวกนี้เราต้องมีไว้หน้าร้าน
อืม
เอาไหมกันรอย
ชิ้นเล็กๆกันรอยอ่ะส่วนใหญ่รถใหม่ๆมา
คันนึงอย่างเงี้ยไซส์เนี้ยไซส์เนี้ยติดกัน6,000อย่างเงี้ย
อะไร
ภายในอย่างเงี้ยติดกัน 6,000ทั้งคันเนี้ยก็ทุนแล้วก็รวมตัดลงอะไรแล้วก็
อ๋อ ถ้าภายในแล้วคันส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกฟิล์มแพ็ค
มันแบบ แบรนด์แต่นี้นี่เยอะเลยอย่างเงี้ยบางทีก็ชิ้นนี้
พวก มือจับ
แล้วก็ชิ้นหนึ่ง
อ่า
นี้ชิ้นนี้
อืม
คือถ้าที่ไหนด้านก็จะไม่ค่อยติดต้องติดไม่ค่อยอยู่
อ๋อถ้าเป็นด้าน
ชิ้นนี้บางทีก็มีก็แปะชิ้นเล็กๆมันรู้แบบได้แปะ
อืม
พวงมาลัย
อืม
หน้าจอแค่นี้อันนี้อะไร
อยู่ที่คุยกัน